สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
นะครับ วันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็ได้รับเกียรตินะครับ จาก ชาวนามืออาชีพนะครับ คุณลุงทองคำอินพรมนะครับ ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับผม
มาให้ความรู้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าชาวนาเรียนรู้เนี่ยชาวนาวันหยุดเนี่ยเรียนรู้กับชาวนาหลายวัยนะครับ ตั้งแต่ชาวนามืออาชีพ
ครับ
นะครับ ชาวนาวัยกระเตาะชาวนาวัยรุ่นนะครับ เพื่อประมวลองค์ความรู้ต่างๆเนี่ย สำหรับการทำนา ให้แบบว่าวัยรุ่นเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจนะครับ กลับมาช่วยพ่อช่วยแม่ จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ดี หรือว่าวันที่ เป็นวันลาพักร้อน มาช่วยพ่อแม่ด้วยการนำเทคนิคในการทำนาง่ายๆนะครับ เอามา ช่วยพ่อแม่นะครับลดต้นทุนในการทำนา แล้วก็เพิ่มในเรื่องของคุณภาพชีวิตด้วย นะครับ ก็อยากจะขอความรู้จากคุณลุงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การวางแผนในการทำงาน ในการทำนา เรามีแนวทางในการวางแผนยังไงบ้างครับ
ครับ ลำดับแรกก็คือ การหาเมล็ดพันธุ์ข้าว นะครับ
ครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวก็สำคัญ ถ้าสมมุติว่าเราเอาอันเก่าเนี่ย ซ้ำซ้ำซ้ำหลายครั้งนะครับ ต้นข้าวมันก็จะอ่อนแอนะครับเนื่องจาก ข้าวบัดเดี๋ยวนี้มันบ่เหมือนข้าวนาปี
ครับ
เมื่อก่อนนะครับเพราะว่าเปิ้นไปผสมมานะครับเป็นข้าวพันธุ์ผสม ถ้าหลายปีไปเนี่ยมันจะทอดหลาวนะครับเขาสังเกตได้ง่ายนะครับเวลาปลูกมาแล้วเนี่ย มันจะทอดหลาวนะครับทำให้ต้นข้าวอ่อนแอนะครับ ทำให้ต้นข้าวอ่อนแอนะครับ วิธีการที่สองก็คือการเตรียม นะครับ เตรียม ดินนะครับก็ต้อง มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ครับเมื่อก่อนนี่เขาก็ใจ ควาย นะครับบัดเดี๋ยวนี้เขามาใจกันแล้ว นะครับเขามาใจกันแล้วเขาใจเครื่องจักรนะครับ ในการ ที่จะมาไถนา นะครับปรับพื้นที่ ถ้าใจควายมันก็บัดดันแล้วนะครับเพราะบัดเดี๋ยวเราทำนาสองข้าง ทำนาสองข้าง
ตอนนี้คุณลุงทำกันสองคน
ครับผม
สองคนกับภรรยา
ครับผม
ทำนาทั้งหมดกี่ไร่ครับ
37ไร่ครับ
37 ไร่
ครับ แล้วก็อย่างที่สองก็เรื่องปุ๋ยนะครับเรื่องปุ๋ยเนี่ยเขาก็
ครับ
ต้องเนี่ยผมก็เอาขี้ควายนะครับ
ครับ
ไปแปลงปุ๋ยในนาแทนนะครับ แปลงปุ๋ยในนาแถมประหยัดปุ๋ยนะครับประหยัดปุ๋ยเคมี ครับแล้วก็ การ ปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวอย่างเมื่อก่อนนี่ อย่างบรรพบุรุษเปิ่นทำมานะครับเนาะ เวลาเข้าถึงเขาปลูกข้าวได้1 เดือนแล้วนะครับ
ครับ
เปิ่นก็จะค้างน้ำขว้างหมด นะครับเพื่อที่จะให้ พื้นดินนั้นแตกนะครับแตกแล้วก็ ให้ ข้าวเนี่ยมันออกนอนะครับออกหากใหม่มานะครับออกหากใหม่มา เพื่อที่จะเนี่ยข้าวแข็งแรงถ้าน้ำแจ่ตลอดนะครับ ข้าวมันก็จะอ่อนแอนะครับข้าวมันจะ บ่ค่อยต้านทานโรคอย่างสมัยเก่านี่เปิ้น สารเคมีอย่างก็บ่ใจ
ครับ
นะครับปุ๋ยเคมีก็บ่มีเอากับขี้งัวขี้ควายนะครับไปใส่ อย่างต่ำเปิ้นยังได้ไร่ละ50ถังก็คือ500กิโลต่อไร่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นข้าวแห้งน้ำซ้ำ
ครับ
นะครับเป็นข้าวแห้งน้ำซ้ำนะปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนี่มันใส่เลยนะครับอันนี้เนี่ยผมก็แยกด้วยพ่อด้วยแม่ผมมานี่ตั้งแต่ก่อนตัวน้อยๆมานี่ผมหันมาตลอดนะครับแล้วบัดเดี๋ยวนี้หมู่เฮานี่บ่หัวครับเอาน้ำอย่างเดียวดีบ่ดีลู่น้ำฆ่ากันตายก็มีนะครับแต่เข้านี่มันบ่ใจได้ใจน้ำนักอย่างนั้นนะครับเพียงแต่เฮาฮู้วิธีจัดการของมัน
ครับ
นะครับจัดการฮื้อน้ำของมันนะครับว่าช่วงไหนเฮาฮื้อน้ำช่วงไหนบ่ฮื้อน้ำนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการทำนานะครับ
แล้วตอนนี้ต้นทุนผลผลิตของคุณลุงเป็นยังไงบ้างครับ
ต้นทุนการผลิตนะครับ อย่างที่ผ่านมาหลายปีที่ผมบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือนี่ ต้นทุนการผลิตก็สูง
ครับ
นะครับ เช่นปลูกนานะครับปลูกนาก็ต้องจ้าง แรงงานคนนะครับจ้างแรงงานคนมาปลูก ก็จะเสี่ยงเพิ่มเติมก็คือกากินนะครับกากินกาเหล้ากายาอย่างต่างๆนะครับเสี่ยงหนักนะครับแล้วประเดี๋ยวนี้ผมก็ได้ซื้อเครื่องนะครับเครื่องปลูกนามาปลูกด้วยตัวเองครับก็
ครับ
ประหยัดนะครับถึงเครื่องมันจะแพงหน่อยนะครับก็คุ้มค่านะครับ แล้วก็ การเก็บเกี่ยวแถมอย่างหนึ่งนะครับการเก็บเกี่ยวแถมอย่างหนึ่งก็แต่ก่อนนี้เขาจ้างคนนะครับจ้างคนก็ตกไร่ละประมาณ 1,500 บาทนะครับ
ค่าเก็บเกี่ยวเนี่ยครับ
ครับค่าเก็บเกี่ยวถึง หนวดเซ็ตนะครับ
ถึงยุ้งฉางเลย
ครับ
ครับ
ตอนนั้นประมาณ 1,500 บาท นะครับ 1,500 บาทแล้วประเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องจักรเครื่องเกี่ยวข้าวมาแทนนะครับเขาก็เสี่ยงถ้าจ้างรถเกี่ยว500 นะครับก็จ้างรถลาก100ก็เสี่ยง600นะครับนับเงินเลยนะครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็คือเขาเสี่ยง600มันก็ได้กำไรถึง900นะครับได้กำไร900ที่เขาจ้างแรงงานคนนะครับอันนี้ก็คือกำไรของเจ้านาครับ
อืม ครับ
ที่หั่นสดๆเลย ครับ
แล้วยังผลผลิตได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผลผลิตนะครับ ผมทำมาทุกปีนี่เขาก็ใจปุ๋ย ตัวเนาะใจปุ๋ยเคมีตัวพ่องนะครับเพราะว่ามันทำสองข้าง
ครับ
ถ้าเขาบ่ใจปุ๋ยเลยมันก็จะบ่ค่อยจะได้ผลนะครับ ทุกปีที่ผ่านมานี่ ยังเข้าสู่พันธุ์นะครับเข้าสู่พันธุ์เข้าขาว ข้าวเจ้าขาวนะครับก็ได้บัตรต่ำกว่า อย่างต่ำที่สุดก็คือ800กิโลต่อไร่ครับ
800 กิโลต่อไร่
ครับข้าวสดนะ
ครับ ครับ
ขายข้าวสดนี่800กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ถ้าเป็นข้าวกข6นะครับข้าวหอมมะลิ อย่างปีที่แล้วนี่ผมก็ได้770ต่อไร่
ครับ
ครับ770ต่อไร่ ก็ดีอยู่นะครับ
อืม
ครับอย่างหน้าปีเขาก็ใส่ข้าวหน้าปี หน้าปังเขาก็ใส่ข้าว หมูอัน บ่ไว้แสงนะครับ เขาอายุนะครับ ถ้าหน้าปีนี่เขา ปลูกข้าวหน้าปีนี่จะดีที่สุดนะครับ เพราะมันตอบสนองดีนะครับเพราะครับ
ครับ มันก็แข็งแรงกว่านาปัง
ตอบสนองดีครับแข็งแรงกว่า
ครับ
โตไวกว่า
แล้วก็ประหยัดปุ๋ยกว่าด้วย
ครับประหยัด เข้าปีนี้จะประหยัดที่สุด
อืม ครับ
ครับ ประหยัดไปประมาณ2 เท่า
อืม
ครับ ปีนะใส่ปุ๋ยน้อยเดียวนะ
อย่างนี้แปลว่าถ้าเรามีวางแผนที่ดีตั้งแต่เรื่องของการลดต้นทุน
ครับ ครับ
เนาะแล้วก็ เรื่องผลผลิต
ครับ
แล้วก็มีกำไร
ครับ
ตอนนี้ถ้าคุณลุงดีดต้นทุนดีดผลผลิตแล้วกำไรที่เราได้เนี่ย มีอะไรบ้างครับพอจะแจกแจงไหมฮะ
ครับอย่างต้นทุนนะครับต้นทุนถ้านาเฮานาบ่ได้เจ้านะครับ
ครับ
ผมคิดคำนวณปีแล้วนี่ นะครับปีแล้วนี่ก็ ตั้งแต่ วานนะครับวานไถ ปลูกนะครับ จนกระทั่งเก็บเกี่ยว ก็ตกไหลประมาณละ 3,600 บาท นะครับ 3,600 บาทถ้าเป็นนาเจ้าของนะครับ
ครับ
ถ้าเจ้าเปิ้นนะครับเจ้าเปิ้นก็ ปีหนึ่ง4,000ฤดูหนึ่งก็2,000เนาะครับต่อไร่นะเนาะต่อไร่มันก็3,000 4,000 5,000ก็ตก5,000 5,000 5,600 บาท นะครับถ้านาเจ้านะครับ
นาเช่า
ครับ 5,600 บาท
นาเช่าบวกไปอีกไร่ละ2,000นะฮะ
ครับไร่ละ2,000
อันนี้ต่อปีหรือต่อรอบครับ
ต่อรอบครับ
ต่อรอบ
ครับ พอปีหนึ่งสองรอบ นะปีปังครับ
อ๋อ ครับ
ทำนาสองครั้ง ครับ
เช่าปีละ2,000
ครับอย่างถ้าเขาจ้างแรงงานเขาจ้างแรงงานคนนะครับ
ครับ
ยังเก็บเกี่ยวนะครับยังเก็บเกี่ยวนี่อ่ะ แต่ถ้าจ้างแรงงานคนมันเสี่ยงอยู่1,500เนาะ
ครับ
1,500ถ้าจ้างรถก็เสี่ยงประมาณ 600
600
ครับเราจะจ้างแห่งคนนี่1,500นี่ยังบ่รวมกาขนย้ายนะครับ
ครับ
ยังบ่รวมกาขนย้ายถ้ากาขนย้ายก็แถม กิโลละ10 สตางค์กับถังละบาท
อืม
กับเกวียนละตันละ 100 บาท
ครับ
เนาะครับก็เพิ่มมา แรงงานคนที่จะเสี่ยงหนักกว่า
อืม อันนี้ดูแบบ ชอบนะครับออกกล้อง
<laughs> ครับก็ ในเมื่อเครื่องจักร เข้ามานะครับ มันก็ ดีอย่างหนึ่งก็คือ ได้ save ต้นทุน นะครับการแรงไปนะครับเพราะว่าการแรงงานของคนนี่มันถึงแพงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวซ้ำให้นะครับ ธรรมดาจ้างกันถึงวันนี้ก็ธรรมดานี่วัน200นะครับวัน200 บาท
อืม
ถึงวันนี้นะ
ครับ
ครับ อย่างเฮามาทำนี่ก็ อย่างผมนี่ผมลุกเจ้ามานะครับลุกเจ้าตี
ครับ
5ก็มาทำเลยโอ้มันเย็นดี
ครับ
นะครับถึงเวลาสักอย่างเดียวนี่มันร้อนแล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะพักได้แล้วก็บ่ายๆสักหน่อยก็มาทำแถมทำมาเย็นก็มาทำแถม
อืม
นะครับอันนี้ก็วิธีการทำงานนะครับผมจะทำ ตอนเจ้ากับแมลงนะครับตอนบ่ายนี้ เขาก็พักผ่อนนะครับหรือเอามีกิจกรรมที่จะไปร่วมงานอื่นนะครับเขามาทำตอนเจ้าตี
ครับ
5นะ 6 7 8ก็3 ชั่วโมงก็ได้จะนัก
ครับ
ครับทำงานตอนเย็นนี่มันได้ หน้างานหนักกว่า
อืม
ครับ
ทางนี้ก็พอที่จะสรุปแนวทาง อย่างผมเองผมเป็นชาวนาวันหยุด
ครับ
นะครับคือหนึ่งเลยไม่มีที่นาของตัวเอง
ครับ
นะครับไม่มีเครื่องมือของตัวเอง
ครับ
แต่ว่ามีเทคนิคมีองค์ความรู้
ครับ
ตอนนี้ผมเองผมไปทำงานร่วมกับชาวนา
ครับ
ก็ไปขอแบ่งนาทำ
ครับ
แบ่งนาทำแล้วก็คือหลักของชาวนาวันหยุดคือเราไม่ลงทุนแต่เราบริหาร
อ๋อครับ
คือถ้าที่นาน้อยเนี่ยที่นาน้อยคือ อย่าไปคิดว่าเราต้องมีเครื่องจักรเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นรถไถก็ดี รถปลูกก็ดีรถเกี่ยวก็ดี
ครับ
แต่ว่าเน้นว่าเรา ไป เรียนรู้กับเพื่อนบ้าน
ครับ
คืองานบางอย่างเนี่ยเราไม่ถนัด
ครับ
เพราะเราทำงานเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็ไปจ้างเข้ามาช่วย ก็คือว่าจ้างกันเป็นไร่นะครับตั้งแต่จ้างปั่นนา
อืม
จ้างตกกล้าจ้างปลูก
ครับ
นะครับแล้วก็จ้างเกี่ยว
ครับ
คือหลายคนอาจจะมองว่านาเนี่ยต้องทำเองทั้งหมด ซึ่งในความเห็นผมเนี่ยคือไม่ต้องเพราะถ้าเราทำเองทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่ได้เกิดการเรียนรู้ร่วมกับสังคมหรือว่าชุมชนรอบข้าง
<laughs> ครับ ครับ
เราก็จะ ไปสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนี่แหละมาทำงานให้เราเพราะว่าหัวใจของการทำงานเป็นชาวนาวันหยุดก็คือเรื่องของเทคนิคการดูแลแปลงนา
ครับ ครับ
เราก็เน้นดูแลแปลงนานะครับเพราะหัวใจในการดูแลก็คือในเรื่องของอย่างที่คุณลุงบอกคือเรื่องของเมล็ดพันธุ์
อืม
นะครับ
ครับ
เราก็ใช้น้อยอันนี้เราก็ช่วยลดต้นทุนได้แหละ
ครับ
แล้วเราก็ใช้วิธีการปักดำ
ครับ
นะครับแล้วก็มีการใช้เทคนิคเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว อันนี้เราก็ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำอย่างที่เคย แนะนำ
ครับ
นะครับ
ครับ
คือพอต้นข้าวเนี่ยมันได้รับน้ำในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยต้นข้าวจะมีความแข็งแรง คือคำว่าทำนาไม่ต้องฉีดยามากไม่ต้องใส่ปุ๋ยมากก็คือขอให้ต้นข้าวมันแข็งแรง
ครับ
อันนี้เราก็ศึกษาองค์ความรู้เนี่ยแล้วก็มาใช้ ทำนาในวันหยุด พอต้นข้าวแข็งแรงแล้วเนี่ยพออดน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระตุ้นเรื่องของการออกรากมันก็จะหากินเก่งครับ
อืม ครับ
เราก็ลดต้นทุนปุ๋ยเคมีแล้วก็ เรื่องของแสงแดดที่มันสม่ำเสมอส่องถึงโคนน่ะ อันนี้ก็ช่วยเรื่องของความแข็งแรงลดเรื่องโรคแมลงก็ไม่ต้องฉีดยาแล้ว อันนี้ก็เป็นแนวทางของการทำนา วันหยุด
ครับ
ก็แลกเปลี่ยนกับชาวนามืออาชีพนะครับอย่างลุงทองคำ หลายอย่างผมต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยโชคดีมากนะครับที่ได้มาเรียนรู้กับคุณลุงทองคำ เราเห็นบรรยากาศที่ครบวงจรนะครับแล้วก็เห็นรูปแบบการบริหารจัดการแบบผสมผสาน
ครับ
นะครับเรามีทั้งสิ่งมีชีวิตที่เกื้อกูล แล้วมีการใช้เครื่องจักร ในขณะที่เหมาะสม กับการทำงาน
ครับ
นะครับเพราะแนวโน้มปัจจุบันเนี่ยชาวนาสูงอายุเมืองไทยมีมาก
ครับ
คือพูดง่ายๆถ้าหมดรุ่นนี้ไปเนี่ยรุ่นผมเนี่ย ถามว่าจะทำงานยังไง มัน เขาเรียกว่ารอยต่อมันขาดช่วง
ครับ
คือถ้าวันนี้เนี่ยชาวนาวันหยุดไม่ลงมาเรียนรู้กับชาวนามืออาชีพเนี่ย วันที่ชาวนามืออาชีพไม่อยู่แล้วชาวนาวันหยุดไปไม่เป็นเลย ต้องซื้อข้าวกินอย่างเดียว นะครับบางคนเนี่ย
ครับ
พ่อแม่มีนาแต่ว่าไม่เคยสนใจทำนาเลยเนี่ย พอหมดรุ่นพ่อรุ่นแม่
ทำไม่เป็นนะ
ทำไม่เป็นแล้วก็ไม่มีความผูกพันในที่นาด้วย
อืม
คราวนี้เสร็จเลย
อืม
นะครับ ไม่มีความผูกพันก็อาจจะขายที่นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวเพราะว่า ถ้าชาวนาไม่มีที่มันก็มีอะไรครับมีค่าเช่า แล้วก็ต้องซื้อข้าวเขากิน
ครับ
อันนี้ไม่มั่นคง
ก็ผลการสำรวจนะครับบัดเดี๋ยวนี้ ที่ดินในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เป็นของต่างชาติไป30%
30% ก็1 ใน 3
1 ใน 3นะ
นะครับ
อืม
แล้วก็
แต่ก็มันเป็น ตัวแทนเนาะ
ครับ
อืมแต่จริงๆเป็นของต่างชาติ
เป็นของต่างชาติ ใช่
อืม
ดีไม่ดีชาวนา ที่เดิมเคยทำนาแล้วเป็นหนี้ต้องขายที่
ครับ
ก็ไปเป็นลูกจ้างในที่นาตัวเองอีกอันนั้นซ้ำร้าย
ครับเจ้านาตัวเอง
ต้องเช่านาตัวเองทำอันนี้เป็นเรื่องที่แบบ น่าหดหู่
ครับ
นะ
ครับการทำนามันบ่ยากนะครับถ้าเข้าใจนะครับ ผมอายุ50ปลายแล้วนะครับยังทำได้อยู่นะครับ ลูกหลานคนใดที่สนใจนะครับที่ว่า อยากจะทำนา บ่ว่าเป็นข้าราชการอะไรอย่างนะครับเดี๋ยวนี้ หมู่เปิ้นเป็นข้าราชการตำรวจทหารหยังก็มาทำนา
ครับ
ครับทำนาได้ โดยบ่ยากนะครับเพราะว่า
ไม่ยาก
อย่างน้อยก็ต้อง เปิ้นมีเครื่องไม้เครื่องมือมาทดแทนบ่ใช่ทำเหมือนแบบเก่าแต่ก่อน
ครับ
นะครับโดยบ่ใช้แรง นักอย่างนั้นล้ำเหลือ
อืม
นะครับ อย่างตำรวจเดี๋ยวนี้ตำรวจทหารหมู่ที่เปิ้น มีที่อยู่นะครับเปิ้นมาทำนาเพราะว่าแรงจูงใจหนึ่งก็คืออยากจะได้อาหารที่ปลอดสารพิษ
ครับ ปลอดสารพิษ
โดยการที่เขาทำเอง
ครับ
อันนั้นแน่นอนที่สุดนะครับปลอดที่สุดปลอดนั้นมันอยู่ที่เขาทำครับอยู่ในใจเขานะครับ
ครับ
แล้วก็แถมอย่างหนึ่งก็คือ ก็เป็นแรงจูงใจแถมอย่างหนึ่งก็คือข้าวมีราคาสูง
ครับ
ครับข้าวมีราคาสูงครับ
อืม
นะครับเนี่ย แรงจูงใจที่ มาทำนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ การทำงาน ข้าราชการเนี่ยเคร่งเครียด
ครับ
มันเครียดนะครับ
อืม
เอามาทำนาทำเองมันจะปลดปล่อยครับ
ครับ
ครับเป็นครูบาอาจารย์อย่างเดียวเป็นมาทำนากับมัน
ก็ถือว่าเป็นบางคนก็ทำงานทำนาเป็นงานอดิเรก
ครับ ครับ
บางคนก็ทำนาวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับ นั่นแหละ
ก็ช่วยผ่อนคลายความเครียดแล้วก็พอช่วงปลายๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว
<laughs> ครับ
พอมาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้
ครับมัน
อากาศปลอดโปร่งเนาะ
ครับมีความสุข
ก็มีเขาเรียกว่าเป็นการเติมพลังให้กับตัวเองก่อนวันทำงาน
ครับ ธรรมชาติ มันมีการทำลายไปนะครับ
ครับ
คะแนนเข้าใจมันนะครับ
ตอนนี้อย่างผมเองเหมือนเป็นชาวนาวันหยุดเนี่ยก็พยายาม เรียกว่า บูรณาการศาสตร์ทั้งสากลแล้วก็ภูมิปัญญา
ครับ
เอามาทำให้มันเป็นระบบ ระบบแปลว่า พอ หมดรุ่นนี้ไปรุ่นต่อไปสามารถมาแทนที่ได้เลย
ครับ
ในเรื่องของรูปแบบการทำนา อันนี้ก็เรียกเทคนิคก็คือระบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว
อืมครับ
แล้วเราก็มีเรื่องของการใช้แหนแดงนะครับอย่างที่คุณลุงก็เลี้ยงอยู่
ครับ
นะครับมีแหนแดงมีเป็ดนะครับแล้วก็มีตัว rotary-weeder
ครับ
นะครับ อันนี้ใช้ ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะลงตัว
ครับ
เพราะเรายังใช้ การพึ่งพาธรรมชาติแล้วก็ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีที่เหมาะสม
ครับ
นะครับ แม้ว่าเราจะตัวคนเดียวก็สามารถทำงานได้เยอะ
ทำ
ทำได้มาก
ได้
และที่สำคัญก็เป็นการลดต้นทุนด้วย เราใช้หลักคือเรื่องของการ outsource
ครับ
คือ ไม่ต้องถือครอง แต่ว่าถึงเวลาเรียกมาทำ ที่เหลือเราก็ดูแล
ครับ
แล้วก็จัดการผลผลิตแล้วก็ช่องทางของชาวนาวันหยุดนะครับก็คือในเรื่องของการตลาดแล้วก็การแปรรูปอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวนาวันหยุดเนี่ยต้องเข้ามาช่วยชาวนานะครับเพิ่มมูลค่าผลผลิตหรือว่าข้าว เป็นข้าวปลอดสารข้าวอินทรีย์
ครับ
ตอนนี้ก็ไปทำไว้หลายที่เหมือนกัน
อืม
ก็รู้สึก ได้ทำตัวเป็นประโยชน์กับสังคม
<laughs> ดีใจด้วย
นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณลุงทองคำมากนะครับ
ครับผม
ที่พามาเยี่ยมชมแปลงนานะครับหลายท่านเห็นบรรยากาศรอบๆแปลงนาคุณลุงทองคำแล้วเนี่ยอยากมีแบบนี้เนี่ย คิดอย่างเดียวไม่ได้ เนาะต้องเริ่มทำ
ครับ เริ่มครับ
อย่างคุณลุงนี่ทำมากี่ปีฮะตั้งแต่ปีเท่าไหร่นะครับ
ผมตั้งแต่ปี46
46
ครับ
46ปีนี้55ก็9ปี
ครับ
นะครับ9ปีจนกว่าจะแบบมีแบบเกือบคร
ครับ
บวงจร
ครับ
นะครับ คือถ้าทำนาเขาบอกอะไรนะทำนา1วันอายุยืนไปอีก10ปี
<laughs> ครับร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
<laughs> นะครับ เนาะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ได้ให้ชาวนาวันหยุดมีโอกาสมาเรียนรู้ที่นี่
ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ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 
ครับสวัสดีครับ